อ้าวสวัสดียามเช้าที่สดใส บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศหลังฝนตกครับ วันนี้อากาศดี เพราะพลายเอกชัยก็ยืนอยู่ด้านโน้นนะครับ นี่คือเวลาเช้า ของวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายน 2566 แม่ทองห่อก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ
เพิ่งมาถึง
พร้อมที่จะเปิดร้านแล้วแตนแตนแตน
ฝนก็ตกดีจังเลย
โอ้ตกมันขึ้นที่ฝนมันขึ้นนี่
ตก
เปียกไปเบิดเอารถ
เบิดเลยฝนตก
อ้าว รถซ่อมแล้วเหรอบ่
ยังมาแล้วมื้อนี้ละอีมือนึงละ
โอ้มื้อนี้มื้อนึง
เมื่อวานมันเอาอะไรมาให้บ่ครบ
อ๋ออะไรบ่ครบ
ยาง
อ๋อของก็พร้อมขายวันนี้มี4ถุง5ถุงเนาะ เอ้าทำไมของบางไปเลยอ่ะ ตกใจเอะใจอะไรไหมเนี่ย
เอะใจนี่สิมีรายงานแล้วมีรายงานบอกแล้ว
<laughs> เอ้าของหาย เมื่อวานเนี่ยรู้ไหมว่าของหายไปไหน
เพิ่งมีรายงานบอกเมื่อกี้
มีผู้ใหญ่ใจดีเหมาไป10 ล้อ
โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> เหมาไป1 คันรถ นี่ครับ ครอบครัว คุณแม่ทองห่อ วันนี้ก็ เตรียมข้าวเตรียมของมาจำหน่ายเหมือนเดิมวันนี้เอาสต็อกมาเพิ่มหน่อยนึงนะครับ
อยู่กับพ่อพายเอกชัยบ่ต้องย้านว่าบ่ขายบ่ได้
มีกล้วยมี อ๋อ
ขนาดไปบ้านแล้วยังมีคนใจบุญมาซื้อเห็นบ่
หาดกับ โอ้หาดกลับบ้านยังมีคนใจบุญมาซื้อ
มีคนใจบุญมาเหมาตั้ง1,000 บาท
โอ้ ฮะ
อยู่กับพ่อพายเอกชัยเฮาบ่ต้องเป็นห่วง
ครับผม ดีมากเลย แล้วเมื่อวานเป็นยังไงบ้างเฉียวๆไหม หวยเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ย
เจียวเจียวซื้อ47หวยออก46
โอ้ยน่าจะซื้อ46นะ
ซื้อไปแล้วงวดก่อนซื้อ46 วันนี้เลยมาซื้อ47
<laughs> โอ้ฮะ
โอ้ยไม่ได้เสียด
เสียดายเสียดายนะสุยหน่อยเดียวเลยไม่ตามเนาะ
บ่ตาย
เราก็เลยซื้อขึ้นเลย อ้าวสวัสดีครับคุณยายบุญยัง
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างมาแต่เช้าเลยวันนี้
โอ้ยเมื่อวานนี่หลานมารับไปตั้ง3 โมงแล้ว
บ่
ยายขายข้าวโพดบอกว่าเขาถามหาพี่ผงเต็ม หลายคนคนก็อยู่ข้างใน
กลับไวเนาะ
โอ้ยหลานมารับเลยกลับ
เสียดายจังเลย
โอ้
มีคนจะมาเหมาพริกผงอยู่
<laughs>
มากลับก่อน
กลับก่อนเขาถามหาอยู่ถามยายขายข้าวโพดคนบ้านเดียวกันน่ะยายงบ
อ๋อยายงบ
ยายงบคนขายข้าวโพดอ่ะ
อ๋อ คุณยายรีบไปเพิ่มสต็อกเนาะ
เออเดี๋ยวไปตำพริกผงเพิ่มถุงนึงจ้ะตำเพิ่มไปตำเพิ่มจ้ะไปตำพริก
ไปคั่วพริก อ๋อ ไปตำเพิ่ม ตำพริกเพิ่ม
จ้ะ
วันนี้มีอะไรมาขายบ้างครับ
มีมะขามอยู่นะ
อ๋อมีมะขาม เปียก
มะขามเปียกจ้ะ
อ๋อแล้วก็ดอกแค
จ้ะแค่นี้ละค่ะ
พริกเม็ด
แค่นี้ละค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับนี่ฮะร้านค้าร้านขาย
จ้ะ
ตอนนี้7 โมงกว่าๆนะครับ
ให้ลูกไผ่มาส่งวันนี้ให้ลูกไผ่มาส่งให้มอเตอร์ไซค์มาส่ง
นะ โอ้มาแต่เช้า มาด้วยความหวัง มาด้วยกำลังใจนะครับ
จ้า
ยังไงก็ฝากสนับสนุนทุกคนที่อยู่ที่นี่เนาะ
จ้า
เป็นการ นะฮะมาหาได้นะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานผู้เฒ่าผู้แก่
จ้า ขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจบุญมาจากไหนเนี่ย
จากสุพรรณมาจากเยอรมัน ของป้าทอง1,000กี่หวี
ฮะ
1,000กี่หวี
นี่ละ40ก็คิดไป
เอา ผมขาย3 หวี 100อ่ะ เหลือยังค้างผมอีก5 หวีผมขายไป25 หวี
ขายที่อยู่บนโต๊ะ
มันยังค้างอีก5 หวี
อย่างนี้ก็เอาไป ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ของแฟนพี่ตั้ม
ยังไม่มา
ยิ้มกันทั่วหน้านะฮะ
1,000 2,000
นี
แฟนพี่ตอง่อ่ะ
เศรษฐีเมืองสุพรรณมาเหมานะฮะ
ก็เขาพันไว้แน่นไม่กล้าซื้อ
อ้าว
พันไว้แน่นน่ะว่าจะซื้ออีก1,000เห็นม้วนไว้แน่นเลยไม่เอาเลย
เดี๋ยวเลยไม่ได้ขายเลย
โอ้
นึกว่าขายบ้านละพันละพัน
นี่ฮะยิ้มกันทั่วหน้าครับเศรษฐีเมืองสุพรรณมาเหมานะครับกล้วยให้กับ
อันนี้
คุณ
ของเมพันหนึ่งก้อยพันหนึ่ง
แม่ทองห่อนะครับแล้วก็ลูกๆเนาะ นี
อ๋ออันนี้บอกว่าคู่อีกพันหนึ่งเขาไอ้คุยหรือไอ้ก้อย
่
อ๋อ
เรามาดูบรรยากาศด้านหน้าครับวันนี้นะครับยังมีก้อนเมฆรออยู่ด้านโน้นเนาะ ตกอีกไหมเนาะนี่นะเมฆดำทะมึนเลยฮะ เมฆดำทะมึนมาเลยนะ ฝนตกหนักเมื่อคืนน้ำในคลองโอ้เต็มเลย เป็นมวลน้ำที่รอระบาย ปลากำลังขึ้นดูสิ น้ำใหม่ นี่ฮะเต็มคลองเลยฮะน้ำตอนนี้ นะฮะเต็มคลองเลย ปลาโดนน้ำใหม่ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นเลยนะฮะหน้าศูนย์ช้างทองคำของเรา นะครับ ดูสิ ตกมากันน่าจะทุกวันนะตอนเนี้ย 2-3 วันมาเนี่ยนะครับตกกันทุกวันเลย กลางคืนแอดก็ตกก็ต้องรีบเข้าร่มฮะเพราะว่าเข้าเต็นท์ฮะเพราะว่าเฉอะแฉะไปหมดนะ ก็ต้องรีบ นอนกันนะครับรีบนี่กันนะครับตื่นมาตี 2เมื่อคืนมาส่องดูพ่อพายหน่อยนึงแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ นี่ ด้านนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับ เป็นน้ำนะ ฝนนะครับที่ตกมา ถือว่าน้ำเยอะกว่าทุกวันนะ วันนี้ น้ำเยอะกว่าทุกวันยาวไปนู่นเลยนะ เต็มตลิ่งเลยนะครับก็จะเห็นปลาเล็กปลาน้อยเนาะ ได้น้ำใหม่ก็ดีใจกันนะครับ จุบจุบจิบจิบอยู่นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับเก็บ บรรยากาศเช้าๆที่สดใส ที่หน้าศูนย์ช้างทองคำให้ทุกคนได้ชมกันครับ อ้าวลุงเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เอาแล้วพี่มนัสล่ะ
ไม่สบายครับ
อ๋อไม่สบาย
ครับผม เมื่อวานนี้ เป็นเมื่อตอน บ่าย 4 โมงครับ
ครับ
ตอนนี้นอนอยู่เมื่อเช้าเข้าไป
สรุปแกเป็นไข้อะไรไข้หวัดบ่
ยังไม่รู้นะครับว่าแต่ว่าแกตอนนี้แกยังนอนอยู่
อ๋อกำลังนอนอยู่
ครับผม
กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะ
ครับผม
ก็เลยลา1 วัน
ครับผม
แต่เมื่อวานผมเห็นอาการแกยกแกนั่งอยู่ห่างเพื่อนเลยนะ
ครับ
นั่งอยู่ห่างเพื่อนเลยเพราะว่าไม่สบายตัวร้อนเห็นบอก
ครับ
ฝนตกเห็นว่าตากฝนเมื่อวันก่อน
ทั้งแดดทั้งฝน
อ๋อ
ก็เลย เป็นน่าจะเป็นไข้หรือไงไม่รู้เขาบอกว่าครั่นเนื้อครั่นตัว
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้คงจะรู้นะครับ
ครับ
ว่าเดี๋ยวก็ไปหาหมอ
เลยขอลาหยุด1 วัน
ครับผม
พักผ่อนก่อน
ครับผม
กินยาพักผ่อนที่บ้านนอนเนาะ
ครับผม
เอาหายไวๆครับผม แล้วเป็นยังไงบ้างครับมะเขือตอนนี้ยังเก็บอยู่ใช่ไหมฮะ
เก็บอยู่ครับ
อ๋อไปทุกวันเลย
ทุกวันครับ
เราก็จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับผม
มาช่วยดูแลพื้นที่
ครับผม
วันนี้คงเหนื่อยกันหน่อยเพราะว่ามีกัน2
ครับ
คน
ครับครับ
นะ
ครับผม
<laughs> ที่มนัสไม่สบาย
ครับ
นะครับเอายังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับผม ครับผม นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าครับ พี่มนัสไม่สบายนะฮะเห็นตั้งแต่อาการออกเมื่อวานนะ วันนี้ก็นอนกินยาพักผ่อนที่บ้าน เอาบรรยากาศยามเช้าศูนย์ช้างทองคำครับเก็บบรรยากาศยามเช้าให้ทุกคนได้ชมกันขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่มานาแฟมิลี่เฟซบุ๊กมานาสตอรี่สวัสดีครับ